ค่อยๆลูกหันหน้าขึ้นข้างบนเนอะไม่ไรอะไรอะไรใส่ลูก
อีนุ่น ถุงพลาสติกอย่ายังแม่ว่ามันนะ
ถุงพลาสติกจะเยียงเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก็
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแกะซอ
ฮ่า โลกขึ้นมาเตอะ ฮ่า
อืมสัตว์อีไร
เอ้า เขาเรียกอะไรนี่นี่เอาเขาเรียกอะไร
อืม
ยศ
เดี๋ยว
ประกวดเองนี่
ปักไว้เยอะ
ประกวดเองนี้ประกวดเองนี้ ของฉันเลือกมานะเอามาก่อนขึ้นมานี่มาใส่กักคือมาขึ้นมานี่
ยศ ของ เออ
สัตว์อีไรเนาะ
อ๋อนั่นแหละมันสัตว์อะไรแล้วนี่
อืม
สัตว์อะไร
อืม
สัตว์อีไร
สัตว์ เขาว่าเลนะ
สัตว์อะไรเฉย
เลหลัง
เขาเรียกอะไรโลก
ประกวดเองนี้
แก้แล้วเหรอ
ของสีดำมันประกวดเองนี้
ว่าเขาเตอโลก
แก้แล้วเหรอ แพ้เขาว่า
แม่น้องแม่
เขาว่าทำอีไร ประกวดเองนี้
เราว่าเราเคยเห็นเอาไว้เกี่ยวข้าว
อืม
อาจารย์คะ
แล้วทำไมนี่แบบเนี้ย
เขา
ทำไปไหนทำไปไหนทำไปไหน ทำไปนี่ทำไปนี่ ทำไปนี่แล้วทายเดี๋ยวไม่บอกเดี๋ยวข้าว
แล้วนั้นนั้นเขาทำไปไหนในเชือกอันนี้
เอาไว้คล้องมือไม่ให้หลุดเนี้
เชี่ย
ก็คล้องเขาแล้ว
ย
เพราะคนเลย
ทำเข้าแลนี่
ถือได้นี่นั่นมามาแม่ถือไม่
เขาเรียกอะไรนะ แกะหน่อแกะพันนี่ว่าแกะกอพันนี่หน่อแกะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เขาเรียกอะไรนะ
ทำไปไหน
แกะแกะ
แกะนี่ว่าแกะแบบนี้กอไก่มาเหล่าแรกแต่เดี๋ยวต่อเต้าเขาเรียกอะไรนะแกะหน่อแกะหน่อ
แกะ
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 แก
ไม่ใช่เรียกแกะหน่อ
แกะ
เรียกอะไร
แกะ
ได้สองอย่างอาจารย์บอกถูกต้องโลกโอเค
แก แก
อ่าขอบคุณค่
ได้ทั้งกอไก่ทั้งลอลิงโอ
นั่นนั่นนั่นคม
ะ
เค
คมนั่นนี่นู่นนั่นคมนั่นคมคม
ผมนั่นลูกผมบาดคอนะลูก
บาดข้อมือมึงนั้น
เอาออกมา
วางข้อมือมึงนั้น
อืม
ไอ้พาบัตรพวกบัตรนารามาที่งานยกข้างแวงอยู่เนอะ
นี่รุ่น นี่ถ้าว่า เป็นรุ่นสมัยไม้เนาะถ้ารุ่นแหลกก้อนนี้ยังใบมีดเกี้ยวตรงนี้เนาะสองอันนี้ถ้าใครเก็บเราหักนั่นเป๊ะเนาะ
อืม อืม
ฉันเนาะฉันเนาะเกิดไม่ทัน
ฟัด โอเค ไม่ทันเนาะ
อันนี้ก็เป็น YouTube อันเดียวเลย
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เนี่ยเนาะเออ บาสนั่นไหนหวานเจ้าเลนคมๆอ่ะ
บัตรเขาดอกขีเนี่ย
รักนั่นโอเค
อ๋อ
รางวัล
ต่อไปนะให้มาลัยเนาะพอมาลัยน้องเบอร์หกเชิญน้องเลยเนาะ
อ่ะรางวัล
น้องชมพู่ค่ะ
น้องชมพู่
น้องชมพู
น้องชม่พู่นะคะ
น้องโลกกับหมู
ชมพู่ น้องลูกกระโม
เนาะ
โลกชมพู่
บ้านไหนว่ามาจากไหน
มาจีแว่งค่ะ
มาจีแว้งค่ะ
น้องมาตีแว่ง
น้องชมพู่จีแว้งค่ะ
เอามาเร็วมาอะไรมา
นี่เป็น
เรียน
เร็ว
เป็นนี่เป็นอะไรกำลังงามเนี่ย
เชิญพี่น้องแว้งทุกคนนะคะ
เป็นอะไรกำลังงาม
ขอบคุณพี่น้องแว้งทุกคนนะคะ
เป็นน้องเนาะ น้องโอ้ยงามงามเพลงคนแวง
ขอบคุณพี่น้องยาตานะคะ
ยิ้มแย้มแจ่มใส ขอบขอบคุณนะคะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
นี่พี่น้องแว่งทั้งปีเดี๋ยวนี้
อืมพี่น้องเพลง
แล้วงามงามทางเพพี่น้องแว้งเรา
โอ้ พี่น้องแวงงามต่างเพลงอืม
มาจีแว่งทางเพ
ปีหน้ามาประกวดเลยนะคะ
ยังเลยมี ยังเลยมีที่อู้เรามาเกลียดคนตาล่างมันจริงๆเลยนะแม่เทียน
ยังเลยมีมาอะไร
ยังเลยมี
น้องชมพู่ยังเลยมี
แถวนั้นที่ยืนยืน